สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมนะครับ ธงชัย ชาแนลครับนะครับ โอ้โห มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ดีใจอีกแล้วครับผม สำหรับทีมชาติไทยนะครับ ทีมชาติไทยอายุบ่เกิน 23 ปีนะครับ ชิงแชมป์เอเชียนะครับ ชิงแชมป์เอเชียนะครับ เพื่อที่จะลุ้นตั๋วนะครับผม เพื่อที่จะลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกนะครับ ไปโอลิมปิกนะครับ เมื่อคืนเฮ็ดได้ครับผม เป็นเกมแรกนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอิรักนะครับผม ทีมชาติไทยนะครับเล่นดีดีครับ โดยเฉพาะตัวต่างชาตินะครับ ก็คือให้เครดิตนะครับ ให้เครดิตทุกคนนะครับ แต่ว่าสิอวยครับ สิอวย สิชื่นชมนะครับ สิชื่นชมนะครับ นักเตะลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่งไทยนะครับ ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสนะครับ ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เอราวัน อานิกานิเยนะครับ เล่นดีทักษะดีครับผมนะครับ ซอยเกมรุกนะครับผม 1 แอสซิสต์นะครับ 1 แอสซิสต์ก็คือส่งเทื่อหนึ่งนะครับ ส่งให้ยิง เขาเอิ้นว่า 1 แอสซิสต์นะครับ เขาเอิ้นว่าแอสซิสต์นะครับ ส่งให้หมู่ยิงนะครับ 1 แอสซิสต์นะครับ เล่นสวยงามนะครับ จ่ายบอลแม่นนะครับ ทักษะดีนะครับ ทำให้ทีมชาติไทยนะครับ ขึ้นนำนะครับ ครึ่งแรกนะครับ ขึ้นนำนะครับ 1 ประตูต่อ 0นะครับ โดยการยิงของวาลิศ ชูทองนะครับ วาลิศ ชูทองนะครับ วาลิศ ชูทอง แบ็ค น่าจะเป็นแบ็คขวาครับ แบ็คขวา แบ็คซ้าย แบ็คขวานี่แหละนะครับ ขึ้นมายิงนะครับผมนะครับ สำหรับครึ่งหลังครับ ครึ่งหลังก็เปลี่ยนธีรศักดิ์ เผยพิมายนะครับ เปลี่ยนธีรศักดิ์ เผยพิมายลงมานะครับ มายิงอีกหนึ่งประตูนะครับ มาโหม่งอีกหนึ่งประตูนะครับ เป็นทีมชาติไทยครับ ชนะ 2 ประตูต่อ 0นะครับ ชนะทีมชาติอิรัก โอ้โห พี่น้องเอ้ย สุดจัดประหลัดบอกครับ สุดจัดประหลัดบอก อันนี้คือความภาคภูมิใจของคนไทย ของทีมชาติไทยนะครับ เพื่อที่จะก้าวต่อไปสู่โอลิมปิกนะครับ โควตา 3 ทีมครึ่งของเอเชียนะครับผม 3 ทีมครึ่งนะครับ ทีมที่ 3 ทีมที่ครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งนะ ทีมที่ 4 นะครับ จะต้องไปเพลย์ออฟนะครับผม จะเพลย์ออฟเพื่อที่จะเข้าไปเล่นนะครับ โอลิมปิกนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับผม โอ้ย เด็กน้อยคนนี้นะครับ เด็กน้อยฝรั่งเศสอายุแค่ 17 18 นะครับผม แบกอายุนะครับ เล่นกับรุ่นพี่ได้ 20 21 22 ได้อย่างสบายนะครับ นะครับผม มื้อนี้พอดีเป็นวัน 7 วันอันตรายมื้อสุดท้ายนะครับ มื้อสุดท้ายเป็นวันที่ 17 นะครับ พอดีว่าอยู่ด่านนะครับ อยู่ด่านนะครับ ก็เลยใส่ชุดนะครับ นี่เพื่อที่จะไปร่วมด่านนะครับ ไปร่วมบ้านไปเข้าด่านนะครับ มื้อนี้เป็น 7 วันอันตรายมื้อสุดท้ายนะครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องน้อยๆ เด้อครับเด้อ มาร่วมฉลองความยินดีกับทีมชาติไทยนะครับ มื้อนี้สุดๆ ครับ สุดๆ สุดๆ ดีใจสุดๆ ครับ สวัสดีครับ